ปีแล้วได้ลูกแล้วครับเนี่ยมันมีออกดอกป่าปลายแล้ว
เทคนิคอะไรครับ
นี่ก็เหมือนกันละเหมือนของเจเบนแหละ นี่นี่นี่
เทคนิคการแต่งกิ่งนะครับ
อ๋อเทคนิคการแต่งกิ่งผมไว้ไม่เหมือนเจเบนนะ
อ่า
ผมเอากิ่งไว้เยอะ
อ่า
เพราะว่า ผมต้องการให้มันผมคิดว่ากิ่งมันได้ทุกลูกแหละ มันจะไม่เหมือนหมอนผมมีแปลงตัวอย่างอยู่ว่า หมอนทองกับกับมูซังคิงปลูกเทียบกันนะหมอนทองมันก็จะแหลมแหลมมูซังคิงมันก็จะบานบานออก แปลงนี้จริงๆก็เดี๋ยวเก็บเกี่ยวเสร็จผมก็จะ ตัดยอดแล้ว ห้าเมตรสี่เมตรห้าสิบ
อืม
แล้วก็ช่วงนี้ก็จะตัดแต่งให้มันมีช่องอากาศถ่ายเท ตอนนี้มันตัดไม่ได้
นี่ทำอะไรครับนี่นี่นี่ต้องตัดลึกแค่ไหน แต่ละเพราะว่ามันต้องตัดอยู่แล้วอะตรงนี้
ตัดเรื่องให้มัน ใช่ ก็คือให้มันออกข้างอ่ะ
จะอยู่ทางนี้เยอะ
จะอยู่ทางนี้เยอะเพราะว่าทางนี้สเปซซิ่งมันเยอะไง
ครับ
ครับรถวิ่งได้ คือแนวคิดก็คือที่ผมบอกว่า ทรัพยากรมีจำกัด ทรัพยากรที่ดินทรัพยากรน้ำทรัพยากรตังทรัพยากรแรงงาน
อืม
มีจำกัดหมด เพราะฉะนั้นเราต้องใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดในมุมมองผมนะ จำนวนต้นต่อไร่เยอะที่สุดมันก็จะให้ผล
เยอะกว่าเยอะ
เร็วเยอะที่สุดด้วย
ใช่
เพราะว่ามันไม่ถ้าห่างสิบคูณสิบมันก็ต้องใช้เวลากว่ามันจะออกไป เราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการไปจัดการหญ้าอะไรพวกนี้
อืม
นะครับอันนี้มัน ทำไมแต่ถ้าปลูกเป็นเป็นอุตสาหกรรมเป็นสวนผมแนะนำหกคูณแปด
คูณแปด
แต่ตอนนี้ผมปลูกเพื่อเก็บตัวเลขให้มากที่สุดเลย
อืม
เพราะว่า มูซังคิงมันเพิ่งมาเขตตะวันออก ครับผมต้องการเก็บตัวเลข อ่าดอกบานกี่วันเก็บผลการติดเป็นยังไงการตอบสนองต่ออากาศแห้งอากาศหนาวความแล้งอย่างเงี้ยผมเก็บตัวเลขหมดเลย ปีที่แล้วผมมี คิว อาร์ code ทุกต้นที่ออกดอก อันนี้แปลงนี้ ใช้ใช้โทรศัพท์เปิดน้ำ แปลงนี้ใช้หมดทั้งทั้งหมดนี่ใช้
อันนี้คือ ดีกว่าอาชงละ
ระวังน้ำสาดแล้วครับ
อาชงยังเป็นเมนวล
อาอาชงเหมือนกันเพราะว่ายังไม่ได้เซตแค่นั้นเอง
แต่ระบบยังไม่เสร็จ
ใช่อันนี้เสร็จแล้ว
เอาล็อกนี้เลยนะพี่
ล็อกนี้เลย
เปียกไหมครับนี่
เปียก
อืมเปียกก็หน่อยยัง
ก็จะสั่งการผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะพี่
ระวังเปียกนะครับพี่
อยู่ตรงกลางยังเปียกไหม
อาจารย์ อาจารย์สาย
เปียก
นี่มุมมองผมนะ
เขาเปียก
เออแลกเปลี่ยนนะ
ครับ
แลกเปลี่ยนกับมูซังคิงเบตงอันนี้มุมมองนะ
ครับ
ผมมองว่า ไอ้ดอกตรงนี้นะครับ ที่มันออกเนี่ย เราจะไม่ไว้ลูก นะครับเราจะไม่ไว้ลูกนะ นั้นไซส์ตรงเนี้ย นะครับ นี่คือการบังคับแล้วเนาะ
เปียกแล้วครับ
สองลูกได้ไหม
ลองเปียกขาหน่อยนะครับ
สองลูกได้ไหม
อืม
ลูกเดียวไหมครับ
ผมว่าลูกเดียว
กิ่งแบบนี้
ถูกไหมฮะ
ใช่ถ้าเป็นผมก็ไว้ลูก
สองลูกไหวไหม
แต่ถ้ากิ่งมันใหญ่ขึ้น
อ่าต้องถามอาจารย์
มันก็สองลูกได้ใช่ไหม
อ่า
งั้นมันมันไม่จำเป็นต้องปลูกห่างนะครับนี่ผมมอง
ไปเปิดเปิดวาล์วนู้นก่อนก็ได้เต้ย
นะลองแล้วลองลองคิดนั้นดูครับ อย่างเงี้ยเอาแค่ตรงนี้สองลูกก็ได้ละ
แต่ต้องกิ่งประมาณ
อย่างนี้
อ๋อ กิ่งขนาด
นะครับ
นิ้วครึ่ง
งั้นถ้าเมื่อไหร่เรามีการตัดปลายตัดยอดอ่ะกิ่งมันจะอ้วนเอง
จะอ้วนใช่
แล้วผมมองให้ไอ้ไอ้นี่มันมันแต่งกิ่งไม่เหมือนหมอนนะนะครับลองลองเอาไปนั่นดูแล้วถ้ามันทำได้ใช่อย่างที่ผมมองกันนะครับเบตงจะชนะเขาเลยเพราะเบตงเป็นพื้นที่สูงมันไม่เหมาะกับทำทุเรียนต้นสูง
ใช่
พ่นยาลำบาก
อืม
ใช่
งั้นถ้าได้ใช้อย่างที่อาจารย์สายว่านี่มันมันจบเลยนะผมมองให้เนี่ยคือจบเลย
ก็ต้องไว้ช่วงนี้
ถูกไหมครับ
ไว้โคนก็ไม่ดี
งั้นการที่ผมรูดกิ่งนี้ออกได้ผมรูดตรงนี้ออกได้เพราะว่ามันมีดอกนะแต่ถ้าดอกมันไม่ออกอย่างที่ผมมองก็คือไม่ออกทั้งกิ่งเนี่ยคุณรูดไม่ได้
อืม
นั้นการชักนำให้ออกดอกทั้งกิ่งทั้งต้นเนี่ยมันก็ยังเป็นเป็นสิ่งที่ต้องศึกษาการจัดการมันจะวางได้ก็คือดอกมันมาหมดอะเนาะแต่ทรงต้นเนี่ยผมว่าใช่ไม่รู้นะนี่ก็เรียกทีมมูซังคิงเบตงมาดูว่าใช่ไหม
พี่ไก่
อย่างเพราะว่าปลูกระยะชิดใช่ไหมได้จำนวนประชากรต่อพื้นที่เยอะขึ้น มันก็จะตอบตอบสนองรายได้เราเร็วขึ้น ในอนาคตหลังจากผมเก็บเกี่ยวเสร็จ กิ่งที่อยู่ระหว่างต้นเนี่ย ผมจะเอาออก มันจะออกมาเป็นกลางกลางแขนเนี่ย
ครับ
กิ่งกิ่งที่ตะวันออกตะวันตกเท่านั้นที่จะยืนอยู่ได้
อืม
แต่ตอนที่มันผ่านมาตอนนี้อายุมันสามปีแปดเดือนเองนะครับมันไม่สามารถที่จะตัดออกมาได้ก็อยากให้มันได้อาหารเยอะๆก่อน เพราะเราตัดห้าวิก็เสร็จแล้ว แต่กว่าจะได้นี่มันหลายเดือน
ครับ
เดี๋ยวตัดแต่ง เดี๋ยวเก็บเกี่ยวเสร็จนี่เราจะตัดแต่งอีกทีหนึ่ง ที่ผมบอกไงถ้าต้นเตี้ยประหยัดแรงงาน ประหยัดทุกอย่างแหละ ประหยัดยาประหยัดปุ๋ย ผมมีแอร์บัสเตี้ยๆเองนะ ยิงถึง อย่างเงี้ยครับ ที่ผมบอกว่าการทำธุรกิจไม่ใช่ว่าแต่เรื่องปลูกพืชหรอกเลี้ยงสัตว์หรืออะไรก็ตามหนึ่งทรัพยากรเราต้องมองว่าจำกัดเลย พื้นที่จำกัด แรงงานจำกัดน้ำจำกัด เงินจำกัด เราจะทำยังไงให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุด อย่างเงี้ยเพราะว่าผลผลิตไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นข้าวเป็นยางเป็นปาล์มอะไรก็แล้วแต่เขาวัดต่อพื้นที่ทั้งนั้น ไม่มีใครเขาไปวัดต่อลูกต่อต้น ในพื้นที่หนึ่ง
ไม่มี
หนึ่งไร่อย่างเงี้ย คุณได้กี่น้ำหนักออกมากี่กิโลมันถึงจะแฟร์ เพราะว่า อย่างเช่นอ่าส้มโชกุนอย่างเงี้ยต่อไร่มันเท่าไหร่ต่อต้นใช่ไหมปลูกหกสี่ไหม
ห้าคูณเจ็ด
อ่าห้าคูณเจ็ดผมเคยปลูกโชกุนมาก่อนเขาปลูกหกสี่แต่ถ้าเขียวหวานนี่หกหกหก
อืม
เพราะเขียวหวานกิ่งมันยาวกว่าเวลาเก็บผลผลิตแล้วเราต้องวัด นั่นแหละคือเราเอาทรัพยากรออกไปเอาน้ำออกไปเอาโพแทสเซียมเอาไนโตรเจนออกไปไงครับต่อพื้นที่เพราะฉะนั้นถ้าเราได้มากแสดงว่าเราใช้
เอาทุกอย่างที่มันออกไป
พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเพราะมันมีอยู่อย่างจำกัดตอนนี้เราจะไปขยายไม่ได้ เราออกไปก็เจอชายแดนแล้วเราไปบุกรุกถ้าเราจะขยายทุเรียนเราต้องไปโค่นฟาร์มหรือยาง เพราะมันงอกไม่ได้ไง เพราะนั้นมันทุกอย่างจำกัดน้ำก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวหน้าแล้งก็ต้องมีการแย่งน้ำแย่งอะไรถ้าเราใช้จำกัดทุกคนก็จะแบ่งกันไปได้ไงอันนี้ในมุมมองผมนะ แล้วปริมาณต้นเยอะ เราก็พยายามเขาเรียกว่าเข้มข้นกับเขาคนที่มีพื้นที่น้อยๆนะ
อืมอืม
คนที่มีพื้นที่น้อยๆปลูกระยะชิดดูแลให้ดี ลูกต่อต้นไม่ต้องเยอะแต่รวมแล้วเยอะ
ครับ
เพราะจำนวนต้นมันเยอะ เพราะเราลงทุนครั้งเดียวอันนี้มุมมองผม ครับ
ก็เอาห้าสิบไปเทียบยี่สิบต้นน่ะต่อไร่
ถูกต้อง
ครับ
เอาห้าสิบต้นไปเทียบถูกต้องระยะห้าปีที่มันออกลูกใช่ไหมห้าปีมันได้ผลเนี่ยไอ้นี่มันมีตั้งสอง
เอาปริมาณเท่ากันให้ได้ อืม
ต้องเพิ่มมาตั้งเท่าหนึ่งแล้วเกือบเท่าใช่ไหมสามสิบสามต้นนะถ้าอันนี้ห้าสิบด้วย
อืม ครับ ใช่ ใช่ห้าสิบไงห้าสิบ
ถูกไหม ปีห้าปีหกเนี่ยคุณตัดยังไงคุณก็ได้ยี่สิบลูกหรือสิบลูกคุณไปคูณดูเลยยังไงก็ชนะ
ใช่ อ่า
ถูกไหม
ยิ่งแก่มันชนะตรงที่ กิ่งมันใหญ่พอกิ่งใหญ่ไว้ลูกได้มากขึ้น
ใช่ลูกมันก็ไว้ลูกได้เยอะ
นี่ผมผมมองว่าไอ้ตรงเนี้ยสี่เมตรนะถ้าข้างละ เมตรครึ่งมันก็จะ เมตรหกสิบมันก็จะเหลืออยู่สี่สิบ ก็ลง
ถูกเพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้เรามองว่า
ตัวนี้มาสามเมตรก็เหลือสองเมตร
แปลงนี้เป็นแปลงสาธิตอะ
เหลือเฟือ
ครับ
ฮะผมว่าใช่
เวลาเวลาแนะนำผมไม่ได้แนะนำให้ปลูกสิบแปดสีนะ หกแปดกำลังดี
อืม
ผมมองนะออกมาข้างละสาม
อืม
ออกมาข้างนี้ได้ข้างละสี่เพราะคุณหลีกหนีเครื่องตัดแต่งไม่พ้นหรอก ตอนนี้ที่ที่ผมเล่าให้ฟังก็คือว่าแต่ก่อนทุเรียนไม่แตกเลยนะไม่แตะเลยนะต้องปลูกแบบรักษายอดเดี๋ยวนี้ไปดูเด็กรุ่นใหม่มันทำ
ขัดหมด
พรุน ปีหนึ่งก็คืนแล้วปีหนึ่งก็รูปร่างเหมือนเดิมแล้วพรุนเหมือนมะม่วงเหมือนลำไย
ใช่
เห็นไหมเราต้องคิดออกนอกกรอบอะ
เห็นแล้ว อ่า
ใช่ไหม
มีคนทดลองให้เราเห็น
ระบบน้ำก็เช่นเดียวกันผมใช้อันนี้หัวนี้ผมใช้ร้อยยี่สิบลิตรต่อชั่วโมงนะเนื่องจากว่าเป็นหัวไทย แต่ คุณสมบัติเหมือนกัน แต่ไม่ปรับแรงดันแค่นี้เอง มีการมดมีอะไรเหมือนกันครับ
อืม
แต่ต้องแอบออกแบบให้แม่น มันถึงจะสม่ำเสมอ
ครับ
แต่ถ้าแปลงใหญ่ๆ ผมต้องใช้อย่างนั้นมันง่ายกว่า มันเริ่มต้นครับ อันนี้ก็คิดว่าจะออกดอกหลังจะเป็นที่หนึ่งนี่มันเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเขาไล่น้ำมาก็ออก
มาแน่นอน
ครับ มาแน่นอน
เห็นแล้วมาแน่นอน
มาแน่นอน
อันนี้ก็คือยากที่สุดก็เรื่องคุมระหว่างต้นเอง
ใช่ใช่
ถ้าดูอย่างนี้นะ
ครับ
อ่า
เก็บเกี่ยวเสร็จตรงนี้เป็นช่องแน่นอนครับ มันจะออกปีกอย่างนี้ไง เหมือนกล้วยพัดอ่ะ
อ่า อ่า
ใช่ไหมเราไปดูของญี่ปุ่นที่มันตัดสิที่บอกไง ญี่ปุ่นหรือฝรั่งเขาทำสวนอุตสาหกรรมเขาต้องตัด ลมจะได้ถ่ายเทครับ
ต้นเล็กไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปปวดหัวเรื่องทรงเลย
ใช่
จะออกมาสองกิ่งก็ไม่เป็นไร
ใช่
มันไม่ได้ฉีกมันไม่ใช่เหมือนต้นใหญ่นะอ้าๆแบบนี้ไม่ได้
ถูกต้อง ครับ
ฉีกแน่นอน
แล้วปุ๋ยผมก็ให้ ผมให้ปุ๋ยค่อนข้างน้อย จะไม่เหมือนชาวสวนว่าหว่านทีหนึ่งกิโลสองกิโลไม่ใช่ ผมให้ทุกวันแต่บ่อย
น้อยแต่บ่อย
โอเค
ให้ทุกเดือน
เดือนละครั้ง
เดือนละหนึ่งครั้ง อย่างตอนนี้ก็ตอนที่ว่าจะเตรียมดอกก็ให้ประมาณเดือนละสามสามร้อยกรัมสองครั้งละอย่างเงี้ยครับ แล้วออกแบบสวนเพื่อให้จัดการง่าย ให้เครื่องจักรทำงานได้ง่ายแล้วผมวิ่งได้ ตอนนี้เพราะว่ามันฝนมันไม่หยุดปีนี้มันเลยลองดูเละไปหน่อย แต่ปีที่แล้วถ้าเดือนนี้นะ มันไม่มีรอยเละเลยฝนมันเพิ่งหยุด
ไม่ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าเราแรงแล้วไง
ใช่
เดี๋ยวก็แข็งนะครับ
ไปดูทางนี้ไหม
ไปครับ
แล้วก็จะไปกินน้ำอันนี้ก็เป็นเนสเซอรี่
ไปดูกล้องนะเผื่อเปิดน้
ทำต้นใหญ่ด้วยครับ
ต้นใหญ่ก็เตรียมไว้เผื่อมีเข้าไปปลูกซ่อม
อืมอืม
นี่มันก็ออกมาปะปลายแล้วล่ะ อันนี้ร่วมมือกับทางคอสโมนะ
ปีปี
ใช้สูตรคอสโม
ใช้ใช้ละลายช้า
ไม่ใช่
คอสโม่ละลายช้าไหมตัวนี้ไม่ใช่
ไม่ ไม่ใช่มัน เอาสโมโพสตัวนั้นแต่คอสโมเซลนี่บริษัทปุ๋ย
อ๋ออ๋อ ไม่ใช่คอสโม่ ใช่ใช่ใช่
นี่ไงต้นที่ว่ามันตาย
อ๋อนี่
มันมันเหลืองตั้งแต่โคนโคนลงมา แต่ใบมันเหลืองหมดเลยฟันทิ้งเลย
มันก็มีบ้างแล้ว
จบ อืม
การปลูก ห้าร้อยต้นตายต้นเดียว
ครับ
ตายกันเป็นร้อย
อืม
อันนี้อีกต้นหนึ่งแต่ต้นนี้เราต้นงอมา เราลองเพราะเราอยากอยู่มันต้นคลาสสิกเราเรียกว่าคลาสสิกงองอสุดท้ายก็ถอนทิ้ง
มันปลูกปลูกมามันก็ต้องมีต้นหนึ่งที่ไม่แข็งแรง อาจจะเป็น
อันนี้ผมจะทำดอกสองรุ่นนะ
ขามันไม่แข็งแรงก็คือ
ลองดูครับ
ไอ้รุ่นนี้รุ่นหลังจะห่างจากรุ่นนั้นเดือนหนึ่ง
อ๋อ
นี่
ก็คือช้าหน่อย
ใช่ อันนี้
แล้วควบคุมด้วยวิธีไหนอะครับ
ก็เวลาเรา เวลาเรากดเขาให้อยู่เรากดทีหลัง
อืมกดด้วยฮอร์โมน
กดด้วยปุ๋ยกับฮอร์โมน
อ๋อคิดว่าให้ออกอีกชุดหนึ่งยอด
ถ่ายรูปก่อนไหมถ้างั้น
ขายเลยครับ
ครับ